สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเฮียโจ้ไฮโลไทยเนาะครับเนาะนะครับเอาละครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในค่ายของ ME88 เนาะครับเนาะนะครับมากระทุน 81,500 บาทพี่น้องไงนะครับไปลุยห้องโคตรเซียนกันเถอะนะครับพี่น้อง อ่ะเขามาแล้วก็มาอยู่กับน้องหมวยคนงามนะ <laughs> นะครับผมมาอ่านเขาเขย่าเวกัสกันไปเนาะครับเนาะนะครับ โนหนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะนะครับผม โนหนึ่งอยู่ที่ 400,000นะครับผมมาจะมาขึ้นโนหนึ่งให้เบิ้งพี่น้องนะครับผม มากระทุน 81,500 บาทนะครับผมมา นะครับคราวนี้นะครับดูจากลักษณะแล้วอุ้ยตัวหลังทำไมเป็นเรียงอย่างนั้นนะ6 5 4 4 5 6นะครับ จากหลังสุดวิเคราะห์แล้วมาตอง6นะครับอ่ะตอนนี้ตัดสูงเลยละกันนะครับผมไม้แรกของเรานะครับผมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเลยนะครับผมนะ มานะครับผมเนาะ ขอสวยๆงามๆเลยละกันนะครับผมเปิดไม้แรกแล้วก็แทกกันให้ลงไม้เลยทีเดียวเชียวนะครับผมมา น้องหมวยคนงามเปิดมาโลด6 4 5 6เต็มเขียงกระบอกคูณลง3จุดครับผมไม้แรกแตกแสนเลย <laughs> อุ้ยไม้แรกแตกแสนเอ็ดพี่น้อง อุ้ยนะครับผมอะไรกันครับเนี่ยนะครับผม ไม้แรกแตกแสน อุ้ย เอานะครับผม <laughs> เล่นเบาๆแล้วกันนะครับผม <laughs> แตกแสนเสยพี่น้อง ทุน 80,000นะครับมาบวกมาที่ 190,000นะครับผม <laughs> เกินไปเป้านะครับผมเกินไปเป้านะค่อยๆนวดนะครับค่อยๆนวดก่อนนะครับตกใจอยู่พี่น้อง อุ้ยไม้เดียวขึ้นแสนเลยหรือไงเนี่ย อุ้ยนะครับผมของเทมันแหละไอเทมอย่างนี้นี่เองนะครับเนาะ <laughs>
4 4
โคตรเซียนเดินเกมนะครับมาค่อยๆเล่นไปก่อนนะครับ
5
ค่อยๆนวดก่อนละกันนะครับผมอ่ะยังกำไรอยู่ 100,000 บาทนะครับผมวาซิมาแบบค่อยๆไปพี่น้องค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆแตกแสนมันบ่ อันนี้มาทีเดียวแตกแสนเลยนะครับผมโอ้ยเกินไปเปล่านะครับผม อ่ะนะครับผมเบาๆไปก่อนนะครับไม้ละ300นะครับพี่น้อง ค่อยๆไปนะครับผมค่อยๆไปนะครับเราไม่รีบนะครับเราก็ค่อยๆไปนะครับเนาะ มานะครับผมขอหนักๆเต็มๆนะครับผมเนาะ ขอดูขอชมหน่อย2เอียงล่ะ4 2 1เต็มแก่งกระบอมสวยๆงามๆไปครับค่อยๆไปครับผม นี่ครับเกือบ200,000แล้วพี่น้องนะครับอุ้ย แทงไปเรื่อยๆนะครับผมอ่านเทคนิคไปเรื่อยๆห้องนี้โคตรสวยเลยบอกตรงๆนะ อุ้ยนะครับห้องทำไมห้องนี้มันสวยงามอย่างนี้นะครับผมเขาสวยมากนะครับผม นะครับผม ยาวไปพี่น้อง ขึ้นสูงนะครับผมไม่นี่นะครับผม ยาวไปที่สูงละกันนะครับผมเนาะ มาจัดสูงเลยละกัน ว่าแล้วทำไมวันนี้น้องหมวยแจกนะครับผมเนาะ นะครับมันใกล้จะปีใหม่หรือเปล่า6เฮ้ย5 3 2โดนครับผมไม้นี้
5
มันใกล้จะปีใหม่แล้วมันเริ่มแจกหรือเปล่าวะหรือว่ายังไง หรือว่าอะไรตะไบรถไถเรือใบ <laughs> ป๊าดพูดนะ ป๊าดผู้งามอีหลีวะ นะครับผมโอ้ยเกมแดงอ่องตองพี่น้อง <laughs> วันนี้น้องหมวยทามัดคาร่ามาด้วยใช่ไหมนะครับ <laughs> มานะครับผมพี่น้องอ่านเขากันต่อนะจัดสูงเหมือนเดิมครับผมไม้นี้นะครับ ค่อยๆเดินเกมนะครับผมเราไม่รีบนะครับค่อยๆอ่านเกมค่อยๆไปนะครับผมโอ้ยนะครับผม ไม้เดียวก็อิ่มแล้วนะครับผมไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมเนาะ แต่เขาแบบนี้น่าเทน่าเทน่าตักนะ5 5เอี่ยวโอ้11อีกแล้วพี่น้อง
5 5
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส <laughs> แตกแสนตั้งแต่ไม้แรกนะครับผม ค่าย ME88 มันแจกอีกแล้วหรอวะ ตายห้าละนะครับผม เอาจัดสูงดินะครับผมตามสูงกันไปพี่น้องนะครับผม จากหนักจากเต็มนะครับผม มานะครับผม ขอเลยแล้วกันนะครับผมมาเขามันสวยนะครับพี่น้องนะครับจริงๆว่าจะแทงไม้ทีละร้อยหลักร้อยนะ ขอหลักพันเลยแล้วกันนะครับผมขอจัดหนักจัดเต็มกันไปเลย ขอจัดหนักจัดเต็มกันไปนะครับ เอียว อือหือโอ้โหจุกเลยครับผมดอกนี้หายไปเท่าไหร่เนาะ <laughs> หายไปเท่าไหร่เนาะอู้หายไปเกือบ 70,000นะครับผมอู้ จุกเลยครับผมไม้นี่ บอกเป็นหยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับนี่ใครนี่เฮียโจนี่นะครับผมการแก้เกมเป็นเลิศนะครับผม สูงนะครับผมตอนนี้ทำไมต้องเป็นสูงนะครับข้างหลังมันเป็น4 4 5นะครับผม4 4 5นะครับผม ข้างหน้ามัน5 5เอียวปัดเป็นสูงแม่งเลยนะครับผมตอนนี้4 5 6ย้ำ4 5 6ย้ำอีกทีสิ ขอแบบเน้นๆเด้อ อ่ะน้องหมวยคนงามนะครับผมกับดอกไม้ช่อหนึ่ง เน้นๆ 4 6 4 3 เต็มเคียงครับผมนี่แหละครับผม 92,000 พี่น้องแบบเต็มตีนครับผม <laughs> เต็มตีนครับผมไม้นี้ครับผม 202,000 เลยนะครับผม เมื่อกี้กินไป 70,000 ได้ไหม คืนมา 90,000 เลยพี่น้องนะครับผมโอ้ยการเดินเกมเนาะครับเนาะ นะครับผม สูงเหมือนเดิมนะครับผมตามสูงกันไปนะครับผมไม้นี้ ตามสูงกันไปตามสไตล์และสเต็ปเนาะครับเนาะ มันกินหลายแล้วนะครับผมช่วงต้นเดือนมานะครับผมตอนนี้มันใกล้จะปีใหม่มันน่าจะแจกหรือเปล่านะครับผม ไม่แน่ใจนะครับคูลงอีกแล้วพี่น้อง 6 6 6 2 ติดคูณด้วยครับผมอุ้ย บวกบนเนาะโอ้ลบยังลบอยู่นะครับ มันไม่เข้าเลขตดนะครับผมเข้าแต่เลขเต็งนะ เก็บตายนี่ครับพี่น้อง วัด จมูกคืองามใช่ปะหูดังคืองามใช่ปะ <laughs> อันนะครับผมลงที่รับรุ่มกันนะครับผมไม้นี้ ลงที่รับรุ่มกันไปเนาะครับเนาะนะครับผม ใส่ดักไว้ทุกทางเลยนะครับผมทางต่ำเนี่ย ดักไว้ทุกทางนะครับผมให้มันรู้เลยว่าไผเป็นไผนะครับผม การเดินเกมครับผมมา ขอจัดหนักจัดเต็มเลยแล้วกันนะครับไม้นี้ 3 5 3 2 เต็มเคียงครับผมสวยงามอีกแล้วครับ 208,000 โอ้ยแต่ละดอกแต่ละดอกโอ้โหจุกจุกครับผม แต่ละดอกโอ้ยหนักๆทั้งนั้นครับผมพี่น้องเอ้าตอนนี้บวกกำไร 200,000 ครับผมทุน 80,000 นะ กำไร 200,000 แล้วพี่น้องคือ 200,000 208,000 จะหนักจะเต็มกันไปมาตัวเดิมนะครับผม ทำไมต้องเป็นตัวเดิมนะครับข้างหลังมันเป็น1 2 3นะครับเนาะข้างหน้าเป็น5 3 2ตรงนี้น่าจะเป็น1 2 3หรือเปล่า5 3เอียวหรือเปล่านะครับผมเนาะ มานะครับผมเอ้ยวันนี้น้องหมวยหน้าตาสะสวยนะเนี่ย2เอียงละหำ4 2เอียวเต็มเคียงครับผมสวยงามครับผมไม้นี้บวกอีก 73,000 ครับ <laughs> อุ้ยเขาทุกจุดครับผมนี่นะครับการอ่านเขาเขย่าเวกัสนะครับผมเนาะ อุ้ยนะครับผม 35,000นะครับผม350,000พี่น้องอุ้ยสวยงามเอาทำสูงกันไปนะครับ MC ห้ามลอกเลียนแบบนะครับแบบนี้เฮียโจเฮ็ดให้เบิ่งก็พอแล้วนะครับผม <laughs> ให้เฮียโจ้บอกคนนี้ก็พอแล้วนะครับผมเต็มเครื่องขนาดนี้เนาะครับเนาะ ส่วนถามเข้ามาว่าเล่นเกมไฮโลยังไงนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะครับเนาะ มา5 5 5 5 4เต็มเขียงครับผมสวยงามอีกแล้วบวกอีก 30,000 อำรำ <laughs> ทุกจุดจริงๆนะครับผมอุ้ยแต่ละดอกนี่หนักๆทั้งนั้นนะครับผมเนาะ อุ้ยนะครับผม หรือว่ามันใกล้จะสิ้นปีมันเลยแจกวะ เป็นแนวนี้หรือเปล่าพี่น้องนะครับผมแน่ใจเอ้าตามสูงกันไปนะครับผม ไม้นี้ขอเน้นๆขอเน้นๆนะครับขอเน้นๆหนักๆหน่วงๆกันไปเนาะครับเนาะ ตามสไตล์และสเต็ปนะครับผมพี่น้องนะครับเอาขึ้นโนหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม นี่ครับตามสไตล์นะครับผมมา3 6 3 เอียวครับผมอู้ดอกนี้โดนว่ะ ดอกนี้โดนว่ะดอกนี้โดนลบ 17,000 โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผม โอ้มันจริงๆนะครับผม อยู่ที่ 360,000นะครับผมอุ้ยนะครับแต่ละดอกนี่คือจังๆทั้งนั้นพี่น้องเอ้า ลงต่ำแล้วกันนะครับผมข้างหลังมันเป็น42เอี่ยวนะ ข้างหน้าเป็น63เอี่ยวแต่นี้น่าจะลงต่ำนะ ประมาณนี้พี่น้องนะครับผมการอ่านเขานะครับเทคนิคการอ่านเขาก็มีสอนอยู่แล้วนะครับผมในช่องก็ไปเลื่อนดูเอานะครับผม จริงๆถ้าดูคลิปเฮียโจ้ดูคลิปก็เป็นเซียนกันหมดแล้วมั้งนะครับผมตามนั่นแล้วพี่น้อง มา คูณลงหนักๆแบบนี้ ยังไง6 3เอี่ยวเน้นเน้นเต็มเข่งกระบอกนี่แหละครับผมการเดินเกมนะครับแตก400,000อำลำนะครับผมอู้ <laughs> ว่าพี่น้องนะครับผมพอแล้วนะครับผม400,000นะครับทุน 80,000 แตก400,000นะครับผมโอ้ยเกือบครึ่งล้านเลยทีเดียวเชียวนะครับผมของแท้เดินเกมนะครับผมเอาพอซ้ำนี่